ฉันมันจนเธอรับได้ไหมแค่รถเครื่องรายไม่ได้แค่เบน น้ำอุ่นฉันไม่เคยเห็นน้ำบานฉันเย็นอีตา ฉันไม่มีหรอกพ่อใส่ทองมีแต่สายสิ้นล่วงพอเขามัดหายเป็นแฟนกันเธอจะรับได้ไหม ไปไหนมาไหนเธอบัดสีใครมา กับชายอย่างฉัน วันที่ 17 ตุลานี้ก็เข้าสู่เทศกาลกินเจ festival นะครับผม อย่าลืมมาเที่ยวภูเก็ตนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผม ทางช่อง Yok Yok Channel นะครับ เมนูที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้ก็คือเมนู นมวัวปั่นฟองกาแฟนะฮะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ ส่วนผสมที่ต้องเตรียมนะครับผม อย่างแรกเลยนะฮะ วันนี้ผมเอานมนี่เลย ไทยเดนมาร์กมาฮะ แก้ว 22 ออนซ์นะครับผม เราต้องใช้ นี่ใช้แก้ว 22 ออนซ์แล้วก็ เราใช้ นม 2 ถุงนะฮะ เอาไปแช่ห้องฟิตก่อนนะครับ แล้วค่อยนำออกมาปั่นนะฮะ เพื่อให้มันเป็นน้ำแข็งนะฮะ เราจะไม่ใช้ น้ำแข็งเลยนะครับ เราจะใช้นมวัว 2 ถุงนี้มาปั่นนะครับผม แล้วก็ เราจะใช้ความหวานจากนมข้น คาร์เนชั่นนะครับผม ผมใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่ามันดีเยี่ยมครับ แล้วก็เราเอากาแฟมาตีฟองนะครับผมเลือกใช้กาแฟเนสกาแฟเลสครับนะฮะ ไม่ใช่สปอนเซอร์หรอก แต่ของก็ดีฮะ ไปซื้อมาใช้ดู ตามด้วยนมสดชีพอร์ตนะฮะ เราจะใช้แก้วตวงนี้อัตราส่วนไม่ยากนะฮะ นี่แก้วตวง เราใช้แก้วตวงนี้นะฮะ นมข้น 1 แก้วตวงแล้วก็ นมสดครึ่งหนึ่งนะฮะ ไปดูวิธีทำนะฮะ ไปปั่นนมก่อนนะครับผม ใส่นม ไปเลยนะครับผม นมที่เราแช่ฟิตไว้นะครับ
นี่2 ถุงเลย
ครับ2 ถุงนะครับ
ความหวานก็จะเดี๋ยวเพิ่มความมันของทีพอตนี้ด้วยนิดนึง
ใส่นิดนึงนะครับ
จะกินหวานพอดีหรือหวาน น้อยคะ
เอาเต็มแก้วเลยครับผม
แก้วเลย หวานไปเต็มแก้วระดับนี้เนาะ
ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านจะกินหวานมากหวานน้อย มันอยู่ที่ความชอบของท่านนะครับผม
ไม่ต้องใส่เกลือมันอยู่แล้วเนาะ ปั่นเลย
ครับผมปั่นเลยครับ ปั่นไม่ต้องเยอะนะฮะ เดี๋ยวไปเทใส่แก้วนะปั่นนมเสร็จนะครับผม เทไปเลยครับผม นะครับผมนี่2 ถุงนะฮะ2 ถุงเราก็จะได้ เต็มแก้ว22 ออนพอดีนะฮะ ครับ นี่นะครับ เข้าไปอีกนิดฮะเข้าไปอีกนิดนะฮะนี่เห็นหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปตีฟองกาแฟนะครับตีฟองกาแฟนะฮะกาแฟเรา แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมทำเพื่อเป็นแนวทางนะฮะ นี่ผมก็จะใช้ช้อนปูนนะครับผม เพราะว่าอันนี้มันก็สายแล้วเดี๋ยวผมกินกาแฟแก่แล้วผมนอนไม่หลับแล้วเลย นะครับผม ท่านผู้ชมก็เพิ่มเติมได้ว่าอยากกิน แก่มากแก่น้อยแล้วก็ นี่น้ำร้อน ใส่ลงไป ครับผม ช้อนคนเลยครับผม ช้อนคนฮะ คนให้กาแฟมัน เข้ากับน้ำร้อนนะฮะ แล้วค่อยเอาเครื่องปั่นตามมาทีหลัง นะเอาดูคนครับผม นี่อย่าลืมเทนะครับผม ครับผมเห็นไหมฮะโอ้ my god โอเคโนโนฮะ โอเค ปั่นเลยครับผมตีฟอง นะ ผมทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชม ท่านจะไป เพิ่มเติมยังไงก็ตามใจท่านเลยนะครับ เรียบร้อย นี่นมนะครับผมแล้วก็ ฟองกาแฟ ปิดข้างบนหัว ขึ้นแล้วฟองกาแฟของฉันเห็นไหมครับ เมนูนี้คือเมนู นมวัวปั่น ฟองกาแฟนะฮะ ท่านผู้ชมจะไปตั้งชื่อแบบไหนก็ตามใจท่านนะฮะ ครับผม นมวัวปั่นฟองกาแฟนะฮะ ไปชิมกันเลยนะครับ ได้แล้วนะฮะนมวัวปั่นฟองกาแฟนะฮะ ก่อนจะชิมก็ ผมก็ต้องอธิบายรสชาติก่อน เมื่อท่านดูดลงมาปั๊บอันนี้มันคือ นมงัว ปั่นกับนมข้นหวาน มันก็จะได้ความมันและก็ความหวาน แล้วก็ความนัวนะฮะ ดู ขึ้นไป ถึงฟองกาแฟ ก็จะได้ความหอมของกาแฟมากเลยนะฮะ นึกภาพตามนะฮะแล้วก็มาชิมกันเลย หอมนมวัวฮะ หอมครับผม โอ้ย ฮะอร่อยฮะถ้า ทำให้ลูกกินหรือว่าไงก็ไม่ต้องใส่กาแฟแล้วกัน เพราะว่านี่ผู้ใหญ่ก็กินกาแฟฮะ โอ้โห ไอครับผม อร่อยมากครับผม โอ้ย อร่อยครับผม ก็มาถึงท้ายคลิปอีกแล้วนะครับผม ก็ผ่านไปสำหรับเมนูนมวัวปั่นฟองกาแฟนะครับผม ตอนนี้ผมมีผู้ติดตามอยู่167นะครับผม กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญนะฮะ ท่านผู้ชมดูแล้ว ก็กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจผมจะได้มีกำลังใจนะฮะกำลังใจทำคลิป ต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็กดรูปกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ดูคลิปก่อนใครเลยนะฮะคลิปหน้าผมจะทำเมนูไหนก็ติดตามชมกันดูนะครับท่านผู้ชม เจอกันทางช่อง Yok Yok Channel นะฮะ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบคลิปนะครับขอบคุณมากครับผม โอ้ยอร่อยจริงๆครับไปก่อนครับ